สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เสียงไม่ค่อยเหมือนเดิม เมื่อคืนไปตะโกนงานเลี้ยงมา งานเลี้ยงเมื่อคืนม่วนสุดม่วนสุดถามลูกค้าได้เลยม่วนเสร็จเช้ามาเลี้ยงเฝอตากล้องให้ดู มาดูหม้อเดือดเดือดเลย หม้อน้ำซุปเดือดเดือดเลย นี่เฝอของเราเลี้ยงแบบสุดเลยบอกไม้บอกมือให้กล้องแน่ อยากบอกอะไรสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจทำบัตรแรงงานอยู่บ้าน
ก็ฝากบอกว่า รับประกันคุณภาพทั้ง การเดินทางแล้วก็ที่อยู่สะดวกสบายแล้วก็กินเลี้ยงที่ใหม่ก็เขาจัดการให้หมดเลย แล้วก็
มาต้องมาต้องเสียอะไรเพิ่มบอ
ไม่ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลย รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เมื่อคืนเมาไหมบอกคนทางบ้านหน่อย
เมื่อคืนก็สุดครับเมา
อาการน่าเป็นห่วง